หอมมากเลยอะ เนื้อเค้กคือนุ่มมากเลยนะครับ นี่ครับสำหรับอาคารจอดรถก็จะมาจอดตรงนี้ครับบนนี้จอดรถได้เยอะแยะเลยค่าจอดชั่วโมงละ10 บาท แล้วก็จะอยู่ไม่ไกลจากโซนที่เราจะไปนะครับ เนี่ยทุกคนเห็นอาคารไม้ข้างหน้านู้นไหมครับนั่นแหละประมาณนั้นเลยตรงนั้นจะเป็นโซน ตัวคาเฟ่ที่เราจะไปแล้วก็เดินไปประมาณสัก150 เมตรครับ สวัสดีครับทุกคนผมตัว LT journey นะครับวันนี้พาทุกคนมา ดูมาเที่ยวที่คาเฟ่แห่งหนึ่งเป็นคาเฟ่ลับที่ซ่อนอยู่ในม.มหิดลศาลายานะครับหลายๆคนอาจจะรู้แล้วแต่ผมเชื่อว่าอีกหลายคนก็ยังไม่รู้ถ้าพูดถึงคาเฟ่ที่ชื่อว่า Little Tree นะครับหลายๆคนอาจจะคุ้นหูนะครับว่า Little Tree นี่เป็นคาเฟ่ดังหลายๆคนน่าจะเคยรู้จักแล้วก็เคยมาถ่ายเรียบร้อยแล้วที่อยู่ตรงโซนสัมพานแล้วเขาเปิดเป็นสาขา2คือ Whispering ใช่ไหมครับทุกคนแล้วที่เนี่ยเขาจะเปิดเป็นสาขาที่3แล้วครับทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูบรรยากาศด้านในว่ามีมุมถ่ายรูปแล้วก็มีอะไรที่น่ากินบ้างก่อนที่จะพาสำรวจเดี๋ยววันนี้จะเข้าไปสั่งน้ำสั่งเค้กกินก่อนเลยครับเพราะว่าตอนนี้ร้อนมากทุกคนเห็นแดดข้างหลังไหมตอนที่ผมมานี่คือเที่ยงกว่าๆไปเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าครับ
พาเข้าไปดูด้านในตัวคาเฟ่กันครับ คาเฟ่ ตรงโซนนี้ไม่ได้กว้างนะครับ แต่ของกินในนี้ เยอะครับ มีทั้งเครื่องดื่มแล้วมีพวกขนมเค้กพวกขนมปังอะไรพวกนี้น่ากินทั้งนั้นเลยครับทุกคน แต่วันที่ผมไปเนี่ยคนนั่งเต็มร้านเลย เลยไม่ได้ถ่ายด้านในมาให้ทุกคนดูนะครับ เพราะว่าเขามีลูกค้าอยู่เต็มเลยอะวันนี้เหมือนมีกองถ่ายหนังมาที่ม.มหิดลโซนนี้เลยครับ
นี่ครับทุกคนตอนนี้ผมได้ เค้กมัทฉะที่สั่งมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็จะเป็น ฮันนี่เลมอน คือยังไม่ได้พาทุกคน สำรวจเลยนะมาถึงก็ สั่งขนมสั่งน้ำกินก่อนเลยตอนแรกว่าจะนั่งข้างนอกแต่รู้สึกอากาศมันร้อน ที่นี่ที่ผมเห็นนะครับเขาจะมีเหมือนเป็น3ตึกแถวที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ทรงสวยมากเลยครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะคั่นด้วยเหมือนแบบเป็นร้านขายของ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูหลังจาก กินในตรงนี้เสร็จเนาะ วิวบรรยากาศตอนนี้คือดีมากเลยนะทุกคนข้างนอกยังไงเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศรอบๆนี้ให้ดู ไม่คิดนะครับว่าในม.มหิดลเนี่ยจะมีคาเฟ่สวยๆเก๋ๆแบบนี้เลยครับทุกคน บรรยากาศดีมากๆมาเรามาชิมน้ำกันดีกว่า หลอดนี่เป็นหลอดแบบ รักโลกนะทุกคนเป็นย่อยสลายได้ด้วยนะครับที่เมื่อกี้น้องเขาบอก โหสดชื่นมากมาแบบร้อนๆที่จอดรถผมก็ ถ่ายให้ทุกคนดูแล้วจอดบนอาคารนั้นนะครับก็จะชั่วโมงละ10 บาทแล้วเดินมานิดเดียวครับประมาณสัก100 ถึง 150 เมตรเดินข้ามถนนมาเยื้องๆกันนิดเดียวก็จะมาเจอตัว คาเฟ่นี่เลย เวลานี้โอเคแล้วครับสดชื่น เมื่อกี้ให้เขาแนะนำเขาก็แนะนำเป็นเค้กมัทฉะตัวนี้ทุกคน นี่ขนาดยังไม่ได้กินนะยังรู้สึกถึงความแบบนุ่มๆของเขาเลยนะ หอมมากเลยอะ เนื้อเค้กคือนุ่มมากเลยนะครับ เค้กกับเครื่องดื่มนี่ผ่านเลยทุกคน อร่อยมาก เนี่ยอยากบอกว่าตรงเนี้ย คือหอมชาเขียวมากๆเนื้อเค้กนี่คือแบบดูดิ ร่วนแล้วก็นุ่มมากอ่ะ ดีงามมากเลยครับ ก็เดี๋ยวผมนั่งกินเสร็จตรงเนี้ยเดี๋ยวจะพาทุกคนออกไปสำรวจ รอบๆบริเวณนี้นะครับว่าตัวคาเฟ่นี้มีมุมถ่ายรูปเยอะมุมสวยๆเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวขอตัว กินขนมเค้กชิ้นนี้กับน้ำแก้วนี้ให้เรียบร้อยก่อน เนี่ยครับทุกคน โซนของร้าน Little Tree Grocery ตรงนี้ก็จะมี 3 ห้องเลยครับห้องแรกคือห้องนี้เห็นไหมที่เราไปสั่งเค้กสั่งเครื่องดื่มมาตรงนี้จะเป็นโซนแบบขายของชำขายของอะไรเงี้ย แล้วตรงนี้เมื่อกี้ที่เราเข้าไปนั่งกิน ด้านในคืออยู่โซนนี้ เดี๋ยวพาเข้าไปดู ด้านของชำดีกว่าว่าเขามีอะไรขายกันบ้างครับไปเข้าไปดูกันทุกคน ขออนุญาตนะครับ ตรงนี้นอกจากจะมีตัวคาเฟ่ที่พาทุกคนเข้าไปดูใช่ไหมครับบริเวณด้านข้างเนี่ยเป็นเหมือนเป็นบ่อน้ำเป็นอะไรเงี้ยร่มรื่นมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนเดินดูรอบๆนี่ครับ กลายเป็นคาเฟ่ที่มีบริเวณที่กว้างเลยครับ ร่มเย็นมากเลยอ่ะนี่ตรงนี้มีบ่อปลาด้วยน่าจะแบบมีให้อาหารด้วยเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะ นี่ผมไม่แน่ใจเห็นปลาไหม เป็นไงครับทุกคนสำหรับบรรยากาศของ Little Tree Grocery แห่งนี้ที่พาทุกคนมาดู บรรยากาศเขาดีเนาะแบบน่ามานั่งน่าอะไรเงี้ยอาหารก็อร่อยจริงๆคือเค้กที่กินน้ำที่ดื่มนี้ถือว่ารสชาติดีนะครับแล้วราคาไม่ได้แพงเวอร์ อย่างน้ำก็อยู่ที่แก้วละ90 บาทแล้วก็เค้กอยู่ที่130หรือ120เนี่ยผมจำเป๊ะๆไม่ได้ถือว่าราคาดีแล้วก็อร่อยนะครับทุกคนเชื่อว่า Little Tree สัมพานเนี่ยทุกคนเคยได้ยินเคยเห็นแล้วก็เคยเห็นผ่านตาการรีวิวจาก อินฟูหลายๆคนมาเรียบร้อยแล้วเนาะหลายๆช่องก็ไป Little Tree สัมพานมาแล้วมี Whispering อีกที่ว่าอยู่ใกล้ๆกันเลยครับ Whispering กับ Little Tree ก็คือเจ้าของเป็นเจ้าของเดียวกันเนาะแล้วเขาก็มาได้เปิดตรงที่ในม.มหิดลศาลายาแห่งนี้อีกที่หนึ่งก็คือตรงเนี้ยที่พาทุกคนมาดู ก็ ใครมีโอกาสผ่านมาทางเส้นนี้นะครับแวะมาได้เลยก็คือบรรยากาศดีเค้กเครื่องดื่ม อร่อยมากครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งให้ช่อง LT journey ด้วยแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปคาเฟ่สวยๆอีกตอนนี้ผมจะกลับมา ทำคลิปเกี่ยวกับเที่ยวคาเฟ่เป็นหลักแล้วครับทุกคน พักเรื่องกินไว้ก่อนเนาะ ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าอีกแล้วมารอดูว่าจะพาทุกคนไปเที่ยวที่คาเฟ่ไหนสวยๆมีมุมถ่ายรูปเยอะๆแน่นอนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ